ผลแห่งความจริง
พระวจนะของเอโลฮิมในหัวใจ
วิถีแห่งชีวิต
วิวรณ์สี่ สาม
ฮีบรูสิบนาฬิกายี่สิบนาที
สิบสอง จุดผลแห่งความจริง ดินแดนหัวใจ จงเอาความจริงออกจากหัวใจของเจ้าและทำให้ดินดี หว่านเมล็ดแห่งความจริง และเกิดผลโดยการปลูกความจริงจุด การเรียกคืนที่ดินจุด จงค้นหาความจริงที่คัมภีร์ไบเบิลบอกให้โยนทิ้งหรือไม่ทำ จงเอามันออกไปจากหัวใจของคุณ และทำให้มันกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์จุด การปลูกเมล็ดแห่งความจริง จงค้นหาความจริงที่คัมภีร์ไบเบิลบอกให้เก็บไว้ และปลูกเมล็ดแห่งความจริงไว้ในทุ่งหัวใจซึ่งทำจากดินที่อุดมสมบูรณ์ ปลูกมัน และเกิดผลแห่งความจริงจุด ผลแห่งความจริง ผลแห่งความจริง โครงการ ไอจุดโครงการ โยนมันทิ้งไป อี อีจุดโครงการ อย่าทำแบบนี้ อีจุดโครงการ เก็บมันไว้ อีออฟจุดโครงการ เอาเลย
สี่โครงการ เอาเลย กำจัดความเท็จออกจากใจของคุณแล้วทำให้เป็นดินดี วิถีแห่งชีวิต
วิวรณ์สี่ สาม
ฮีบรูสิบนาฬิกายี่สิบนาที
เอเฟซัส ห้านาฬิกาสิบหกนาที
จงฉวยโอกาสเพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว
เอเฟซัส ห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที
เหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร
เอเฟซัส ห้านาฬิกาสิบแปดนาที
และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ
เอเฟซัส ห้านาฬิกาสิบเก้านาที
จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณคือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า
เอเฟซัส ห้านาฬิกายี่สิบนาที
จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอในพระนามพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
เอเฟซัส ห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
จงยอมฟังกันและกันด้วยความเกรงกลัวพระเจ้า
เอเฟซัส ห้านาฬิกายี่สิบสองนาที
ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า
เอเฟซัส ห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
เหตุฉะนั้นคริสตจักรยอมฟังพระคริสต์ฉันใดภรรยาก็ควรยอมฟังสามีทุกประการฉันนั้น
เอเฟซัส ห้านาฬิกายี่สิบห้านาที
ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตนเหมือนอย่างที่พระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร
เอเฟซัส ห้านาฬิกายี่สิบแปดนาที
เช่นนั้นแหละสามีจึงควรจะรักภรรยาของตนเหมือนรักกายของตนเอง ผู้ที่รักภรรยาของตนก็รักตนเอง